หนังสือเสียงสร้างแรงบันดาลใจ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ หากวันนี้ชีวิตของบางคนต้องผิดหวังหรือล้มเหลว บางคนต้องตกงาน เพราะปัญหาโรคร้ายระบาด หรือเพราะเศรษฐกิจตกต่ำ โดนปิดบริษัทหรือปิดกิจการ โดนเลิกจ้าง ขาดรายได้ ความผิดหวัง ความล้มเหลวนั้น แทบทำให้ชีวิตของเราต้องพังทลายเกือบทั้งหมด และอาจมีผลกระทบไปถึงชีวิตผู้อื่นที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ หรือครอบครัว ความล้มเหลวที่ว่านั้น อาจจะเกิดในตอนที่ไม่พร้อมจะรับมือ เช่น ต้องตกงานในตอนที่เพิ่งผ่อนบ้านใหม่ ต้องปิดกิจการในตอนที่พ่อแม่กำลังไม่สบาย ทั้งหมดนี้อาจเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เหมือนโดนฟ้ากลั่นแกล้ง โดนลงโทษ ความล้มเหลวนี้หากเปรียบเทียบว่าเป็นสนามแข่งขันของชีวิต ก็คงเป็นเหมือนตอนที่เราตกจากหลังม้า หรือเหมือนการรบที่แพ้พ่ายจากการต่อสู้ของข้าศึก เหลือเพียงแต่ชีวิตและลมหายใจของเราเท่านั้น มาถึงตรงนี้ อยากให้ผู้ที่ผิดหวังและล้มเหลว ลองนั่งพักณที่ใดที่หนึ่ง ที่คิดว่าปลอดภัยและสงบที่สุด จากนั้นหลับตาและนึกทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นไปด้วยกัน มีผู้รู้คนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ความล้มเหลวเป็นบทเรียนไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แม้ว่าทุกอย่างจะพังลงเพราะเหตุใดก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่าความล้มเหลวจะไร้ประโยชน์เสมอไป หากหลับตาหายใจเข้าออกช้าๆ แล้วนึกทบทวนดีๆ จะมีบทเรียนสำคัญให้กับชีวิตของเรา บทเรียนที่ซ่อนอยู่ในความล้มเหลวนั้น และที่มากไปกว่านั้น ในซอกหลืบของความผิดหวัง ยังมีประตูหนึ่งบานที่พร้อมรอให้เราไปเปิดมันออก นั่นคือ ประตูแห่งโอกาส ที่ด้านหลังของประตู คือที่แห่งใหม่ ที่แสนสดใสเจิดจ้า ใช่แล้ว ความล้มเหลวมีบทเรียนให้กับเรามากมาย หากเรานำสิ่งนั้นมาปรับปรุงและแก้ไข ตัวอย่างเช่น เราตกงาน เพราะบริษัทลดจำนวนพนักงานลง สิ่งที่มากกว่าคราบน้ำตาและความเสียใจ คือเราโดนคัดออกเพราะอะไร หากเพราะเรามีความรู้ ทักษะที่บริษัทไม่ต้องการ เราก็ควรไปเติมความรู้ หรือทักษะที่จำเป็นและต้องการเพิ่ม เพื่อพร้อมจะเป็นคนที่มีความสามารถในบริษัทแห่งใหม่ดีไหม หรือเราตรวจร่างกายแล้วพบว่าเราเป็นโรคร้าย และเรื่องนี้คงสายเกินไปที่จะแก้ไขอะไรได้ แต่เมื่อเรารู้ว่าเรากำลังจะจากโลกนี้ไป เราก็น่าจะใช้โอกาสนี้ทำในสิ่งที่อยากทำ ทำตามความฝันให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ทำในสิ่งที่ทั้งชีวิตควร หรือต้องทำ แต่ไม่ได้ทำ หรืออย่างมากสุดบอกโลกใบนี้ก็ได้ว่า หากอยากมีชีวิตที่ยาวนาน ต้องทำตัวอย่างไร หรือทำอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นโรคร้ายเฉกเช่นเรา ลองกันไหม ลองถอดบทเรียนจากความผิดหวัง และล้มเหลวไปด้วยกัน ถอดออกมาให้ได้มากที่สุด และบทเรียนที่เราถอดมาได้นี่แหละ จะเป็นดั่งรากฐานความสำเร็จของชีวิตเราในอนาคต อย่างเช่นคำกล่าวของตันภาสกรนที ยิ่งตอกย้ำให้เราควรเริ่มต้น New Chapter หรือบทชีวิตใหม่ของเราได้เสมอ นั่นคือ อย่าให้ความล้มเหลวในหนึ่งครั้ง มาล้มเลิกความฝันทั้งชีวิตของเรา เราล้มแล้วก็ลุกได้ฉันใด ชีวิตเราล้มเหลวไปก็เริ่มต้นใหม่ได้ฉันนั้น เมื่อเราตกงาน หมายความว่าอีกกว่าพันหรือหมื่นบริษัท ที่อาจอ้าแขนรอรับเราอยู่ก็ได้ โอกาสที่จะได้งานใหม่ เพื่อนใหม่ นายใหม่ เงินเดือน และสวัสดิการใหม่ๆ หรือที่ดีกว่า ก็ย่อมเกิดขึ้นได้ หรือเมื่อกิจการที่ทำไปไม่เข้าท่า ต้องปิดต้องเจ๊ง นั่นก็หมายความว่าอีกล้านกิจการที่เป็นโอกาสให้เราทำขึ้นมาใหม่ได้เฉกเช่นกัน แสดงว่าเพียงหนึ่งที่เสียไป กลับมีอีกพันโอกาสที่เข้ามา ตัวอย่างหนึ่งที่ขอหยิบยกคือ ชีวิตพนักงานสายการผลิตแห่งหนึ่ง เมื่อบริษัทประกาศปิดกิจการ และเลิกออฟพนักงานทั้งหมด สองร้อย ชีวิต ในวินาทีนั้น ทุกคนตกใจ ร้องไห้ เสียขวัญ ชีวิตเหมือนไม่มีทางออก เงินก้อนที่ได้มา ไม่เพียงพอจะอยู่ได้ถึงปี อนาคตคงหมดสิ้นแล้วเป็นแน่ แต่ใครเป็นคนบอกว่าอนาคตหมดสิ้น เราบอกตัวเองหรือใครบอก หากเพราะเราเป็นคนบอก เท่ากับเราตัดสินชีวิตของตัวเอง ทั้งๆที่ยังไม่ได้ให้โอกาส สมองและหัวใจได้ทำหน้าที่ของมันเลย นั่นคือหน้าที่ของสมองที่ต้องไตร่ตรอง หาทางออกกับหน้าที่ของหัวใจที่ต้องต่อสู้ดิ้นรน จากนั้นชีวิตที่มีสมองและหัวใจนำทาง ก็พานพบกับแสงสว่างของชีวิต พบว่ามีประตูอีกหนึ่งบานรออยู่ตรงหน้า และมือก็กำลังเอื้อมไปคว้าเปิดได้แล้ว นั่นคือบทชีวิตใหม่ของฉัน ภายหลังตกงาน หญิงสาวคนนั้น ทบทวนตรึกตรอง และถอดบทเรียน พบว่าแท้จริง ตัวเองมีความสามารถที่โดดเด่นอยู่คือการทำอาหาร จึงตัดสินใจไปอบรมพัฒนาฝีมือระยะสั้น ทางด้านการทำอาหาร ในราคาอบรมที่ถูกที่สุด แต่ตั้งใจเรียนและเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุด บวกทั้งความขยัน อดทน พยายามไปสมัครงาน เป็นลูกมือแม่ครัว เพื่อหวังจะสร้างประสบการณ์ในสายอาชีพที่แตกต่างจากงานสายผลิตร่วมสองปี ครูพักลักจำไปเรื่อย จนในที่สุดก็ทำตามความฝันของตัวเองได้ ปัจจุบันเธอมีกิจการร้านอาหารตามสั่งของตัวเองสำเร็จ ด้วยทุนจากเงินชดเชยที่เธอมี ค่อยๆทำกิจการตัวเองให้เติบโตรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ ประกอบกับตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ด้วยการขายบ้านที่ผ่อนไม่ไหว ขายรถที่คิดว่าคงยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ ใช้รถมือสองที่พอจะให้ไปทำงานได้ ใช้จ่ายอย่างประหยัด ทำชีวิตพอเพียง เท่านี้เธอก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ดังเดิม แม้จะต้องใช้เวลา แต่เธอไม่มีหนี้ ไม่มีปัญหาชีวิตและครอบครัว มีความสุข มีรอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง จากตัวอย่างสาวโรงงานคนนั้น หากลองถอดบทเรียนจะพบว่า ไม่ใช่แค่เปลี่ยนความเชื่อเรื่องชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเท่านั้น เธอยังเติมความรู้ ทักษะ และที่สำคัญ ทัศนคติของคนที่สำเร็จ อันได้แก่ ความขยัน อดทน พยายามเข้าไปด้วย เอาพรสวรรค์มาใช้บวกกับพรแสวง จนประสบความสำเร็จกับชีวิตใหม่ของตัวเองได้ในที่สุด เชื่อเถอะว่าชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมออย่างแท้จริง แค่ไม่ตัดสินสมองกับหัวใจของเราเองก็พอ